ไหนดูดิอุ้ย
เยอะอยู่
เจ๋งอ่ะ
ไปได้แล้วไม่มีปลา
ที่พุทธมณฑลน่ะเหรอ จริง ถูกต้อง
ที่เหลือก็ไม่มีปลาละ
ซีแกมเดินไปตรงไหนปลามันจะมาหาซีแกมหมดเลยเห็นเปล่า
ถ่ายไปหายี บอกมือให้ยีหน่อย
เร็ว มึงเป็นนางงามเหรอ ไปกับโกชิ